อุ้ยโดนแล้วนี่ ตัวแรกของค่ำนี้นะ มาดูคันนี้ครับ เหมือนจะลอยอยู่แล้วนะ ท้องขาวเลยด้วย เฮ้ย คันนี้ ดำๆอยู่ใต้น้ำแล้วครับนะ เหมือนจะโดนครับ ปลาอะไร นั่นไงมาแล้ว
โอ้ยเฮ้ย
ตาเบ็ดหักไปเลยแน่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์และก็แม็กนะ วันนี้เราพามาปักเบ็ดนะครับ เหยื่อเหมือนเดิมนะ เขียดครับผม มีเบ็ดกันมา 30 คัน หมายเป็นคลองธรรมชาติครับผม นี่ หมายสวยน้ำสวยมาก หมายเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองฝั่งครับ ฝั่งล่างฝายกับฝั่งบนฝาย ไอตัวล่างฝายเนี่ยน้ำมันจะออกน่าจะมีกร่อยหน่อยๆครับ เพราะว่ามี ต้นปงต้นอะไรด้วยนี่ มาลุ้นกันครับคลิปนี้ได้เรื่องหรือเปล่า ท่อนล่างนี่เหมือนจะมีเจ้าถิ่นด้วยนะแม็ก แต่จะโดนหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกัน เราจะเลาะปักกันตามริมตลิ่งเนี่ยครับไปเรื่อยๆ ปักตั้งแต่ด้านล่างของฝายแล้วก็ เลยขึ้นไปด้านบนเลยครับ ตรงนี้นี่เป็นจุด ด้านบนฝายขึ้นมานะครับ ด้านล่างน้ำจะแดงหน่อย ส่วนด้านบนน้ำจะออกใสกว่าหน่อยครับ ก็เดี๋ยวผมเก็บช็อตอีกสักคันหนึ่งแล้วกันเนาะ น้ำสวยดีจริงๆครับ ก็เดี๋ยวผมตัดคลิปไว้ที่ตรงนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอน ช่วงค่ำตอนมาเดินเลาะกู้กันครับ มาครับผม อุ้ยโดนแล้วนี่ ได้เวลาแล้วนุ่นนุ่น ลอยอยู่เหนือน้ำเลยครับนะ ตัวแรกของค่ำนี้นะมากู้เบ็ดกันครับ เปิดหัวด้วยตัวแรกปลาช่อนครับผม วันนี้ นายช่างแอลมาเที่ยวด้วยนะ <laughs> หลังจากเตะบอลใช่ไหมเนี่ย ก็มาหากินต่อเนาะ มาเป็นเพื่อนกันก็ไม่เหงาครับผม หลายๆคนถามหาพันมิตรพันมิตรไปไหนแม็ก
ทำให้ไปทำงาน
พันมิตรทำสวนเนาะ
ทำสวนอยู่
ติดงานสวนเจ้านายเดี๋ยวสักประมาณเดือนนึงครับขยับขยายได้ก็จะกลับมา เข้าคิวถ่ายปกติครับ โอเคมาแล้วหนึ่งตัว คันนี้เนี่ยคันโน้มลงไปหน่อยนะครับแต่ว่านิ่งมาก เกิดอะไรขึ้นฮะ
มันคิ้วนะไง
ยังอยู่เปล่า โอ้ไม่อยู่แล้วห้อยตองแต่งหลุดครับ
ว่าแล้ว ไม่รุดละ
ฮะ
ด้วน
เฮ้ย เฮ้ยเอาเบ็ดไปเหรอ
เวียดไปละ
เดี๋ยวดูสายหน่อย นี่ครับ กัดเอาเบ็ดไปทั้งตาเลยเนาะ
ด้วน
โอ้เจ้าถิ่นแน่ครับแบบนี้ แม่ว่าแล้วมันนิ่งเหลือเกินอ่ะต่อไปมาต่อที่คันนี้ครับ ดึงคัน เกือบมุดน้ำเหรอนี่ เดี๋ยวนะ ทางมันชันครับ โอ้โหตัวยังอยู่ไหมนี่ อุ้ยตก เดี๋ยวล่วงน้ำ โอ้อยู่ป่ะแม็กดูคันงง แม่ยังนิ่งเหลือเกินครับ
โอเค
มีไหม โอ้ยมุดป่าหญ้าไปอีกครับ
เรียบร้อย เรียบร้อยดี
หลุดเหรอ
หลุดแน่นอน
อ้าวหลุดครับคันนี้
ไม่ง้างเว้ย
คันเมื่อกี้อกหักครับหลุดมาดูคันนี้ครับ เหมือนจะลอยอยู่แล้วนะ ปลาอะไรครับปลาช่อนหรือเปล่า ท้องขาวเลยด้วย โอ้ไซส์น่าจะโตครับ ไม่เล็กไม่เล็ก นี่ คันมันแข็งหน่อยครับ <laughs> เอา ไปขึ้นเลยครับ
บกกัน
โตหน่อยตัวนี้ ทางลงก็ชันเหลือเกิน ได้ตัวเท่าไหร่ตัวที่สองเนาะ
ที่สอง
ดึงคันจมไปคันหนึ่งไม่ได้ตัวแล้วก็ ชะโดกัดขาดไปคันหนึ่งนะ แล้วก็ยังมีดึงแบบเบ็ดแฝนอยู่ปลายไม้อีกหลายคันอยู่เนาะ ก็สรุปกันแล้วนะครับ คำนี้นี่คันสุดท้ายเหยื่อยังอยู่ แล้วก็ปลาที่ได้กี่ตัวเลยช่าง สองตัวเนาะ
ครับ
กัดอย่างดีนะ
แบบนี้
กัดแทบทุกคันเลยครับเหยื่อหมด แทบทุกคันเลยอะแต่ว่า
ไม่ติด
ไม่ติดก็เดี๋ยวมาลุ้นเช้ากันอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ อ่ะกลับบ้านกันก่อนทีนี้ กลับมาบ้านแล้วก็มาดูปลากันอีกสักรอบนะครับคืนนี้ได้สองตัว ตัวนี้ก็ประมาณข้อมือครับผม ส่วนตัวนี้ก็ย่อมมาหน่อยไซส์ทำเหยื่อชะโดนะ อ่ะเดี๋ยวคืนนี้แยกย้ายกันพักผ่อนนะครับ แล้วเจอกันอีกรอบหนึ่งพรุ่งนี้เช้า มาครับ มา ดูเบ็ดรอบเช้ากันนะ คันนี้แม็กโดนอะไร
ไม่ใช่แขวนธรรมดาเนี่ยมันมัดเลยนะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย
เป็ดหายอีกเหรอ คือยังไง
ไม่หาย หักเลย
เหรอ
นะดูดิ
โอ้ ตาเบ็ดหัก
หักไปเลย
แม่เมื่อคืนก็กัดเบ็ดไปตาหนึ่งเนาะ
แสดงว่ามีไซส์น่าดู
อ้าว เจ้าถิ่นมีไซส์แล้วครับอย่างนี้
หักไปเลยอะ
เดี๋ยวไว้หาเหยื่อมาจัดการใหม่ แม่นึกว่าปลาฮุบ
เฮ้ย
สายเบ็ดพันอยู่หัวเบ็ดธรรมดาเนาะ
อันนี้คืน น่าจะติดอยู่พักหนึ่งแล้วหลุดเนี่ย
น่าจะดึงจนหักอะครับ
มีไซส์
แม่ชะโดดุซะแล้วครับผม <laughs> อ่ะไปดูกันต่อครับ เฮ้ย คันนี้ ดำๆอยู่ใต้น้ำแล้วครับน่ะ เหมือนจะโดนครับ ปลาอะไร ตกน้ำนะ <laughs> อู้ ตายเหรอ นั่นไงมาแล้ว
นี่
ช่อนใหญ่ครับผม โอ้โห แม็กตัวนี้
ใหญ่เลยล่ะ
ใหญ่เลย ยังดีอยู่ยังดีอยู่
ดีไม่โดนแบ่ง
ไม่โดนเล่นงานเนาะ โอ้ เอา นี่ครับ ช่อนใหญ่นะไม่จับยกทิ้ง ช่อนใหญ่โดนซะแล้วครับนี่ แม่ ตัวแรกของเช้านี้นะ เหงือกยังแดงอยู่นะมั้งนะ
ได้อยู่
ใช้ได้แหละ ปลาคลองนี้ตัวมันจะไม่ดำครับเพราะว่าน้ำมันแดง
เละหมดเลย
สายเละหมดเลยเหรอ อ่ะไปต่อครับผม คันสุดท้ายนะครับ ไม่โดนสรุปเช้านี้ได้เพิ่มตัวเดียวเนาะ แล้วเหยื่อเนี่ยมันกัดโอ้ยกัดแทบทุกคันเลยนะแต่ไม่ติดว่ะ หมายนี้ยังไงกัน แล้วก็มีเรื่องที่ให้ต้องจัดการอีกอย่างก็คือเจ้าถิ่นนะ อ่ะเดี๋ยวกลับไปสรุปปลากันที่บ้านครับผม กู้เช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผลงานทั้งหมดของคลิปนี้ครับเบ็ด30คันนะ ได้ปลามา3ตัวครับผมนี่2ตัวนี้เมื่อคืนตัวนี้ได้เมื่อเช้าตัวนี้ใหญ่หน่อยครับ กำไม่รอบตัวนี้นี่แต่ตายนะ แต่ยังดีอยู่ครับใช้ได้ทำกับข้าวได้เนาะ ส่วนตัวนี้กับข้อมือครับตัวนี้เล็กหน่อยอย่างที่บอก อ่ะก็คลิปนี้นี่มีเรื่องให้ต้องกลับไปจัดการกันอีกแล้วนะครับ กับการกลับไปล่าชะโดเนาะที่มันกัดเบ็ดเราไป2คัน ก็เดี๋ยวขอสะสมเหยื่อแป๊บนึงครับแล้วเดี๋ยวได้แล้วก็ไปจัดการให้เนาะ รอติดตามสตอรี่นี้นะครับทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะเอาปลาชุดนี้เนี่ยไปทำกับข้าวอะไรเดี๋ยวตัดข้าวครัวพื้นบ้านของเรานะครับ วันนี้ลูกศิษย์คุณยายเฉยจะทำเมนูอะไรครับ
ปลาช่อนทอดผัดเห็ดหอมค่ะ
ปลาช่อนทอดที่เราไปปักเบ็ดกันมานะเปียว
ใช่ค่ะ
ได้3ตัวเนาะ เราเอาตัวใหญ่มาทอดแล้วจะมาผัดใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะเริ่มจากก่อเตาตั้งกระทะใส่
กระเทียมค่ะ
ใส่น้ำมันหรือยัง
ใส่แล้วค่ะ
แล้วจากนั้นเอากระเทียมลงผัดเนาะ ก็เป็นเมนูแบบน่ากินอีกหนึ่งเมนูนะของปลาช่อน
ค่ะ
ผัดกระเทียมให้หอมนะเปรี้ยว
ค่ะ
จากนั้นใส่อะไรครับ
ใส่เครื่องค่ะ
เครื่องมีอะไรบ้าง
มีหอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ
เอาไว้เลยครับเดี๋ยวกระเทียมไหม้
พริกแดง แล้วก็พริกไทยอ่อน
เมนูนี้ต้องไวนะ
แล้วก็มี เห็ดหอม แล้วก็ผัด
<laughs> เมนูนี้เราจะผัดกันไม่นานนะ
ใช่ค่ะ
จากนั้นก็เติมน้ำหน่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จากนั้นก็จะทำไงต่อครับ
เริ่มปรุงได้เลยค่ะ
ปรุงรสนะ ใส่ราชา
ชูรส
อันนี้อะไรรสราชาหรือเปล่า
รสราชา
<laughs> แล้วก็ราชาชูรส
ราชาชูรส
สปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ
แล้วก็ตัดหวานหน่อยค่ะ
เมนูนี้ผัดให้หวานๆหน่อยเนาะ
ค่ะ แล้วก็น้ำปลา ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอย
น้ำมันหอย
ค่ะ
ปรุงทีเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ผัดอีกรอบ
ผัดทีนี้เนี่ยมันก็จะมีน้ำออกมาหน่อยๆเนาะ
ค่ะ
จากนั้นใส่อะไรครับเปรี้ยว
ปลาทอดค่ะ
เอาปลาช่อนทอดลงนะ ปลาช่อนเราจะทอดให้เหลืองกรอบไว้เนาะ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายใส่อะไร
ขึ้นฉ่ายแล้วก็ต้นหอมค่ะ
ต้นหอมขึ้นช่าย แม่หอมและเปรี้ยว จากนั้นก็
คนอีกรอบ
ผัดคนๆใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยน่ากินครับผม เราจะผัดจนให้ น้ำซอสเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อปลาช่อนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วตักเสิร์ฟครับ โอ้ยหอมน่ากินมากๆครับ ดูครับ น่ากินมากๆ ปลาช่อนทอดผัดเห็ดหอมครับผม เดี๋ยวมาลองชิมกัน ก็เห็ดหอมมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยใช่ไหมเปียว ความจริงมันคือ
เห็ดฟาง
เห็ดฟางนะ แม่ แล้วก็เห็ดหอมเห็ดหอมกันมาเนาะ พอดีคนข้างๆครับ ท่านผู้ชมทักมา นี่ไม่ใช่เห็ดหอมใช่ไหม <laughs> เห็ดฟาง อ่ะ ลองดูสิเปียว ปลาฉ่ำๆนะ
ค่ะ
ฉ่ำน้ำซอสเนาะ ดู อ่ะ ช้าๆชัดๆเอาเลย
อืม
เป็นไง
อร่อย
กลมกล่อมไหม
กลมกล่อมมาก
มันจะหอมเนาะหอมมากๆเมนูนี้ครับ อ่ะไหนลองอีกสักทีนึง เดี๋ยวกินข้าวกันดีกว่าเนาะ <laughs> น้ำลายไหลตามแล้วครับ โอเค เดี๋ยวให้เปียปิดคลิปนะ เมนูบ้านๆของเราวันนี้ครับ เสร็จเรียบร้อย อ่ะ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ชอบคลิปแบบนี้ ช่วยกันกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย